คุณกำลังฟัง PRD7 Podcast.
Hello, everyone, and welcome to อังกฤษติดปาก, your weekly English podcast right here on Podcast PRD7. This is the show where we make learning English fun, simple, and super useful for everyday life. Every week, we'll share must know vocabulary, catchy phrases, and fun language tips to help you speak English more naturally and enjoyably.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการอังกฤษติดปากทางพอดแคสต์ PRD7 นะคะ รายการที่จะพาคุณไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน รวมถึงการแชร์คำศัพท์ที่ติดปากประโยคโดนใจและเกร็ดภาษาอังกฤษสนุกๆ ให้คุณได้เพลิดเพลินในทุกสัปดาห์ค่ะ ใครอยากเก่งภาษาอังกฤษไม่ต้องเครียด มาฟังเราแล้วพูดตามไปด้วยกันนะคะ Let's go. Get ready is a trick talk time. สวัสดีค่ะ รายการอังกฤษติดปากนะคะ ใน EP นี้ค่ะ เราจะไปเรียนรู้กับคำว่า big และ large นะคะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็แปลว่าใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะคะ อย่างคำว่า big เนี่ยจะใช้บ่อยในภาษาพูดหรือสถานการณ์ทั่วๆไปนะคะ มักจะสื่อความหมายคำว่าใหญ่หรือว่ามากนะคะ หรือว่าสำคัญ ก็จะมีน้ำเสียงที่ไม่เป็นทางการนะคะ อย่างเช่น He has a big house. He has a big house. เขามีบ้านหลังใหญ่นะคะ อีกประโยคนะคะ She's a big star in Hollywood. She's a big star in Hollywood นะคะ เธอเป็นดาราดังในฮอลลีวูด ก็จะเห็นนะคะว่าคำว่า big เนี่ยก็จะสื่อความหมายเรื่องของคำว่าใหญ่มันยิ่งใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีความสำคัญนะคะ ไปดู large นะคะ large เนี่ยก็จะใช้บ่อยในภาษาเขียนนะคะ แล้วก็เป็นทางการด้วยนะ อย่างเช่นพวกการรายงานหรือว่าวิจัยต่างๆนะคะ ซึ่ง large เนี่ยก็จะไปเน้นขนาดที่เป็นรูปธรรมแล้วก็วัดได้นะคะ ใช้กับอะไรได้บ้าง ใช้กับเสื้อผ้า ปริมาณ พื้นที่ จำนวนนะคะ ไปดูตัวอย่างประโยคของ large กันบ้างนะคะ He bought a large car. He bought a large car. เขาซื้อรถคันใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือให้เห็นว่ามันใช้กับสิ่งของนั่นเองนะคะ The company has a large number of employees. The company has a large number of employees. แปลว่าบริษัทนี้มีพนักงานจำนวนมากนะ อันนี้ก็บอกถึงปริมาณนะคะที่ ของพนักงานนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ big เนี่ยสรุปไว้ว่าอย่างนี้นะคะ big เนี่ยจะใช้ทั่วไป ก็จะพูดถึงความใหญ่แล้วก็ความสำคัญนะคะ ความมากนะ แต่ว่า large เนี่ยใช้แบบทางการนะที่จะใช้กับเรื่องของรายงานวิจัยต่างๆนะคะ ก็มีการใช้ทางการมากกว่านะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของขนาดหรือปริมาณที่วัดได้นะคะ มาดูความแตกต่างอีก 2 คำนะที่มีความหมายเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือคำว่า watch แล้วก็ see ซึ่งแปลว่าดูเหมือนกันนะคะ watch กับ see เนี่ยจะมีความหมายที่คล้ายกัน แต่ว่าก็ใช้แตกต่างกันตามสถานการณ์ เช่นเดียวกันนะ เหมือน big กับ large นะคะ ไปดู see ค่ะ see ก็คือความหมายเห็นโดยบังเอิญหรือโดยธรรมชาติของสายตา ไม่จำเป็นต้องตั้งใจนะคะอย่างเช่นเมื่อเราเนี่ยตาเราไปเห็นอะไรบางอย่างเองนะคะ ก็ไปดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น I see the bird outside the window. I see a bird outside the window. ฉันเห็นนกอยู่ข้างนอกหน้าต่าง อันนี้อาจจะไม่ได้ตั้งใจเห็นนะคะ แต่ว่าเราไปเห็นแล้วเนี่ยเราก็ใช้คำว่า see นะคะ อีกหนึ่งประโยคค่ะ Did you see my phone on the table? Did you see my phone on the table? คุณเห็นโทรศัพท์ของฉันบนโต๊ะไหมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการถามโดยที่ไม่ได้เจาะจงนะหรือความบังเอิญเห็นนั่นเองนะคะ ไปดู watch ค่ะ ความหมายดูเช่นเดียวกัน แต่ตั้งใจแล้วก็ใช้เวลาในการเฝ้าดูจับมองจับจ้องนั่นเองนะคะ เมื่อเราจงใจที่จะเฝ้าดูบางอย่างนะสิ่งที่เคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นละครนะกีฬาหรือว่าเรามองผู้คนที่ทำกิจกรรมต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นการเฝ้าดูอย่างตั้งใจ เราก็จะใช้ watch นะคะ I like to watch movies on weekends. I like to watch movies on weekend. ฉันชอบดูหนังตอนวันหยุด อันนี้ฉันเฝ้าดูนะแล้วก็ฉันก็วางแผนแล้วว่าฉันจะดูหนังในวันหยุด เราใช้ว่า watch นะคะ She is watching the children play. She is watching the children play. เธอกำลังดูเด็กๆเล่นนะ อันนี้เธอก็ตั้งใจที่จะดูเด็กๆเนี่ยเล่นสนุกสนานนั่นเองนะ สรุปสั้นๆได้ดังนี้ค่ะ see และ watch นะคะ see เห็นแบบไม่ได้ตั้งใจ หรือสายตาเนี่ยไปเห็นเองนะ ส่วน watch ก็ดูเช่นเดียวกัน แต่สถานการณ์นั่นคือการตั้งใจที่จะดูหรือมีความตั้งใจเฝ้าดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นความหมายที่มีความหมายเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น big กับ large ที่แปลว่าใหญ่และ watch และ see ที่แปลว่าดูนะคะ ก็เป็นเรื่องของความแตกต่างนั่นเองนะคะ It's time for sound check.
ค่ะช่วง Sound Check นะคะ วันนี้มีประโยคฮิวใจนะที่หลายๆคนอาจจะกำลังประสบปัญหาในเรื่องของ การทำงานครอบครัวนะคะหรือว่าการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยเราก็มีประโยคฮิวใจเล็กๆน้อยๆนะคะมา เรียนรู้กันนะคะ ใครที่กำลังคิดว่าตนเองนั้นมีความท้อแท้แล้วก็ คิดว่าทำในสิ่งนั้นไม่ได้นะลองให้กำลังใจตัวเองสิว่า เราทำได้แน่นอนนะคะ คุณทำได้แน่นอนค่ะ You can do it. You can do it. คุณทำได้แน่นอนค่ะแล้วตัวเมย์เองก็เชื่อนะว่า เมื่อคุณลงมือทำแล้วนะและมีความตั้งใจเชื่อว่าทำได้แน่นอนค่ะ Don't give up, keep going. Don't give up, keep going. อย่ายอมแพ้แล้วเดินหน้าต่อไปนะคะทุกอย่างอุปสรรคมีทางแก้ไขปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขเพียงแต่เราอย่ายอมแพ้และเดินหน้าต่อไปนะคะสิ่งที่สำคัญค่ะ Believe in yourself. Believe in yourself. เชื่อมั่นในตัวเองนะคะเราอย่าเป็นคนที่ขาดความมั่นใจเราเชื่อมั่นในตนเองเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้องเชื่อมั่นในหลักการและเหตุผลก็จะเดินก้าวหน้าต่อไปนะคะ Every step you take brings you close to your goal. Every step you take brings you close to your goal. ทุกก้าวที่คุณเดินพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นนะคะนั่นก็คือหมายถึงว่าเมื่อคุณได้ก้าวเดินต่อไปเรื่อยๆโดยที่มีจุดหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตต่างๆนะคะถ้าเราก้าวเดินไปข้างหน้าแน่นอนค่ะคุณถึงเป้าหมายอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังอ่อนแอค่ะฟังประโยคนี้ไว้นะคะ Stay strong, better days are coming. Stay strong, better days are coming. เข้มแข็งไว้วันที่ดีกำลังจะมา ไม่มีใครโชคร้ายได้ตลอด ชีวิตของเรานะมันจะต้องมีสักวันที่เป็นช่วงเวลาดีๆขอให้คุณได้เข้มแข็งนะคะ แน่นอนค่ะการทำงานหรือการใช้ชีวิตต้องมีความผิดพลาดแน่นอนนะคะ Mistake are proof that you are trying. Mistake are proof that you are trying. ความผิดพลาดคือหลักฐานว่าคุณกำลังพยายาม ไม่มีใครมีความสำเร็จโดยไม่ทำอะไรเลยนะคะความผิดพลาดนั่นคือ คุณได้ลงมือทำแล้วนะคะดีกว่าไม่ลงมือทำอะไรเลยก็แน่นอนค่ะคุณไม่ผิดพลาดเพราะคุณไม่ได้ทำอะไรเพราะฉะนั้นความผิดพลาด เป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณกำลังพยายามค่ะ วันไหนที่เราอยากปลอบใจตัวเองนะคะว่าวันนี้ฉันรู้สึกว่า ทำงานได้ไม่ดีเลยนะวันนี้รู้สึกว่าดุลูกเกินไป นะคะ Keep your hand up, you are doing great. Keep your head up, you are doing great. เงยหน้าขึ้นไว้คุณทำดีแล้วนะคะทุกอย่างย่อมมีเหตุและผลของมันนะคะให้กำลังใจตัวเองในทางที่บวกนะคะก็จะทำให้ชีวิตเรารู้สึกว่ามีคุณค่านะคะ One small step can change your whole life. One small step can change your whole life. เพียงก้าวเล็กๆ ก็ทำให้เปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณได้ วันนี้คุณเริ่มทำอะไรแล้วหรือยัง เรื่องของชีวิตครอบครัว เรื่องของการทำงานนะคะ วันนี้คุณมีเพียงความพยายาม หรือก้าวไปทีละ step ทีละเล็ก ทีละเล็ก แน่นอนค่ะ ชีวิตคุณเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะคะ หากใครกำลังท้อแท้ เช่นเคยค่ะ การพักผ่อนหรือการ relax ตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นการปล่อยใจให้ว่าง แล้วก็เป็นการให้ตัวเองได้พักสมองนะคะ It's okay to rest but don't quit. It's okay to rest but don't quit. การพักผ่อนเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่เมื่อพักผ่อนแล้วอย่าลืมลุกขึ้นมาสู้และอย่ายอมแพ้นะคะ และอีกหนึ่งประโยคนะสุดท้ายขอทิ้งท้ายไว้ตรงนี้สำหรับเรื่องความพยายาม Your hard work will pay off. Your hard work will pay off. ความพยายามของคุณจะให้ผลลัพธ์ที่ดีเสมอ ก็เหมือนที่บอกนะไม่มีใครที่ไม่พยายามแล้วไม่สำเร็จนะ ทุกคนล้วนแต่มีความพยายามในความถนัดของตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานต่างๆนะเพราะฉะนั้นข้อที่สำคัญคือการให้กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุด การให้คุณค่าของตัวเอง การเชื่อมั่นในตนเองนะก็จะทำให้ชีวิตเราสามารถเดินต่อไปได้อย่างมั่นใจค่ะเอาละค่ะคุณผู้ฟังคะและนี่ก็คือรายการอังกฤษติดปากนะคะ ก็เป็นการมาพูดคุยเรื่องของคำศัพท์ประโยคเล็กๆ น้อยๆนะที่ทำให้คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในประจำวันได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วขอขอบคุณทุกการติดตามรับฟังนะคะ แล้วมารับฟังกันได้ใหม่ใน EP หน้านะคะว่าจะเป็นเรื่องของอะไรต้องมาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ That's all for this week episode of อังกฤษติดปาก Thank you so much for tuning and learning with us. Be sure to practice today's phrases and try using them in your daily conversations. Simple English you can use every day. Bye for now and take care.
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube PRD7 Podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี 99.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด 92.75 เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว 103.25 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง PRD7 Podcast.